สวัสดีครับ ชวนทุกท่านมาชมดอกเล็บมือนางนะครับกำลังดอกดอกสวยเลยนะครับผมเนาะ งามๆเลยครับผม ดูนะครับแต่ละช่อกลิ่นหอมมากนะครับตอนนี้ แต่ละช่อนะครับสวยๆนะครับผมกลิ่นหอมมากนะครับ นะครับ เป็นพวงระยะ สวยๆเลยครับผม พาเพื่อนมาชมเนาะ ดอกงามๆเลยครับ ออกดอกเยอะมากนะครับตัวนี้ สวยๆนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับตัวนี้ครับ ขึ้นบนหลังคานู่นเลยนะครับผมครับ เป็นฉากสวยๆนะครับผมนะ นะครับ มอง ถ่ายมุมไกลดูเนาะพุ่มใหญ่มากเลยนะครับผมนะ ดูนะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับตัวนี้ แต่ละช่องงามมากนะครับผมครับดูนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับตอนนี้ คลิปนี้ก็จบตรงนี้นะครับขอบคุณท่านนะครับรับชมครับผม สวัสดีครับ